โดนแล้วครับ
มา ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมาน ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่ใหญ่
โอ้อ้วนดอก
สวัสดีครับ
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจ
สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี
มาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมวันมาทาม
นานา ที่ชื่นชอบในการตกปลาตกปลาทุกท่านนะฮะ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินหมาน
วันนี้เราเข้าหมายมา
ถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุยพี่หลาย
สองคนครับ นายวินัย
ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จน
สวัสดีครับผม
พบเจอกันแล้วครับ
น้ำใจ มาเป็นแฟนกับไอ้ายได้ไหมสิให้คุยน้อง
กับเหยื่อ
เหยื่อด้วย
คอกหนึ่ง
กับเหยื่อของน้าชัยครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับผม ขอบคุณนะครับน้าชัย ที่ได้ฝากเหยื่อดีๆไว้ให้ผม มีหลายสูตรครับ นานาท่านใดที่สนใจก็ เฟซบุ๊ก เข้าไปถามกับทางน้าชัยได้เลยนะครับ
เป็นคนธรรมดาหน้าตาบ่ดีใครเขาไอเป็นคนบ้านนอกมาจากอีสานผู้ใจก็เป็นลาวเพิ่งจบม
อันนี้ผมเอามาทำ เป็นหัวเชื้อเป็นผสมกับ เหยื่อของนายวินัยแก
หกก็ยังบ่ฮู้ประสีประสาอย่างดอกแค่อยากมีผู้สาวน้ำเขา
แกหมักมาด้วย นะครับ วันนี้เราเข้าบ่อนิมิตใหม่สามสิบหกครับ บ่อพี่หนึ่งนะครับ ก็ลองดู ว่า เราจะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหม ก็หวังว่าจะ สำเร็จนะฮะวันนี้ หวังว่าเราจะมี อะไรใหญ่ๆมา ให้ทุกท่านได้รับชม ก็ที่นี่ ที่นี่นะครับ ที่นี่ยัง ยังเปิดเป็นเป็นแบบเหมาอยู่ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้จ่ายราคาเหมาเข้ามาครับคันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือก็ก็ ถ้าเรามากลุ่มเนาะ มากลุ่มก็ ถ้าเหมาก็เหมากันไปหมดเลย ถ้าไม่เหมาก็คือในกลุ่มก็ไม่ต้องเหมาเพราะว่า เพื่อความสบายใจ นะครับ <laughs> เพื่อความสบายใจทั้งผู้ตกและเจ้าของบ่อ
แต่ราคาเดิมก็ยังอยู่นะครับ
<laughs> ยังมียังมีหกสิบบาท
คันละหกสิบบาท
ปลาฟรีหนึ่งโล
ปลาฟรีหนึ่งโล
นะครับ ก็โอเคไหนไปไหนจัดการเราลุยเลย
ตอนนี้เรียบร้อยครับเหยื่อก็พร้อมลงเบ็ดแล้วครับเดี๋ยว จัดการเบ็ด แป๊บ
ว่าถ้าไปไกลที่งานเข้าไปเลย
อ้าว หัวใจ
เราเนี่ย ไปพร้อมแล้วลุย เลิกงามยามดี
เอาเลยครับ จัดเลย โอ้ โอ้ลงแล้ว
หาหลอกสู้แล้วตอนนี้ หลอกสู้คือว่าปิดหนาหลอกสู้เขาใส่เข้ามาปิดหนาหลอกสู้กัน แนวไหนว่าเปิดหนาหลอกสู้ มีทีเด็ดวันนี้อยากอยากได้ทีเด็ดไปฝากน้าๆทุกคนครับ ขอให้มีเหรอวันนี้ พี่หนึ่งบอกว่ากระโห้ตัวหกโล ติดไข่แก กระโห้ทั้งปลาใน แก พร้อมครับ
ตามชมครับ
สามคันของเราลงครบหมดแล้ว ก็ตามชมครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้มากับนายวินัยสองคน ซึ่งจะมีอีกหนึ่งท่านมาเรายังลืมนะครับ
ไม่รู้
ดูแล้วชมแล้วชอบ ให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวมีลุ้นแล้วครับ
เอา เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วครับ
เฮ้ยไอ้วินัย เอาจริงเหรอ
เอาจริง เอาแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเขาดีจริง คุณหันหลังให้ขันเนี่ยเอาแล้ว
วืดวืดครับวืด
โอ้ ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีครับ
นึกว่าติดครับไม่ติดครับ
โอ้หมดเลย
โอ้เม็ดโฟมของ
งองเงเลยวะ เอาตกปุ๊บแตกปั๊บเลยเม็ดโฟม อุ้ยอุ้ย เอาเนี่ย มันเถียงเจ้าเด่นแต่ว่าเยียเบิดว่ะ เบิดที่ไหน นี่ว่าเนี่ย มีโชคนะลากเงาหน่อย
งาน วันนี้
เอาข้อมือ
เออ บ่สูบ่หยังเลย
เอาขึ้นมาเป็นเยอะ
โอ้กินแล้วนอนบ่ดิ
ติดอยู่บ่
อันนี้น่ะ
โอ้ขันโกงขันโกง ไป
เอา
สองไม่เลยเด้
มันเกิดอีหยังขึ้น
<laughs>
เอา หลุดเฉย
หลุดสองไม่เลยเจ้าเข้าละ บ่ต้องเลย มันอยู่หมองนี้ละ เบื้องของมันน่ะ
นี่
เออ เออไอ้ตกตีเสบอม
เอาสองคันเลยเอา
ติดว่ะ เอาเร็วสองคันเลย
อืม อืม
เอากูเว้ยกูเว้ยเออ
อุ้ยหน่อย
ก็เป็นอย่างเงี้ย ปากเกลือ ตัดหัวเลยนี่รุ่นเอาตัวแรกครับ เก็บก่อน เก็บเก็บ
สวยอยู่เด้ขึ้นบ่
เย็นเด้อ
ใส่โล่มาแล้วครับใส่โล่ สาม สี่ตัวโล่
กูเดี๋ยวหน้าเป็นคลื่นเลยเห็นบ่ โอ้ยอ
เอามีไซส์นะเนี่ย
ยาว่าของนักวินัย
ได้อยู่
ตัวโตโตกิโลแปดบาท
นั่นกินเบาครับกินเบา
นี่แหละครับ จ้อยแกกแสกตัวบักนี้
ใหญ่แต่หัว
สิบโล
เอาไปก่อน ตัดก็เสียดาย
เอาละ
เอาเอาชิลุชิลุ
เอาเอา เอาติดว่ะของแท้อะไรไม่ได้เขย่าขนาดนี้
โอ้ย มา
เดี๋ยวเดี๋ยวคมๆเข้าไปเป็นไงละเมิง
เบ็ดคมคม โดนเลยครับ
เอาอะไรกับตะกร้อค่ายเด้อ
มีตัวเลือกเยอะ
เอาอะไรมาด้วย
อ้าว อ้วนด้วยนะนี่
เนี่ยตัวนี้หน่อยสิมันอ้วนไหมนี่ครับอ้วนดีรุ่นนี้
โอ้แน่นอนอีหลี บัว
ฮัลโหลเลยน่ะ
เอาแก้มเลย เอาฟ้าวอีกแล้ว คือ
เบ็ดคมเบ็ดคม
เบ็ดรุ่นนี่คือเป็นจังซี่คือ
เออ
ว่าบ่เข้าปากเลย
<laughs> ไม่แค่เรียนว่าสิวซื้อกระติดเนาะ นักเริ่มได้แล้ว
แต่อยากฟังเสียงลอกอยู่นะ เราจะ โดรนตัวใหญ่ๆ
ว่าท่าสี
ย่างเนาะ
เจ้ามาตกปลาหรือเจ้ามา
โดนแล้วครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไร
นิดว่ะ
นิ่นเหรอ
อืม โอ้ยเรียนนึกว่ามันของไง นึกว่าใช่เธอหรอไหม
ใส่ได้อยู่ คุณอ่ะ อู้
เอา
ตัวนี่
มีหนังมีนวลขึ้นมาหน่อยนึงครับ สุดยอดครับผม
คักคักตัวดิ ว่าบรรลุดอก
โลดิสิ
นะ โอ้โห งามเลยเนี่ย
ดีถึงนี้หนังเลย ยอมเจเซ่มานึง
เอาแล้วบาดนี้ เอาอีกแล้ว
ลองลอง สำออยหนึ่งทีลอก
เรียบร้อย เอาขึ้นมา
ไม่ยอมสำออยเลยวะ จริง ความพวงอุ้ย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 
สู้ป่ะ
สู่แห้ง มันขวงมาบ่ อู้ หัว
โดดด้วย
หัวเสียกหัวเสียก ตัวใหญ่เด้
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ตัวนี้อ้วนเด้นี่
โอ้บ่มีหลุดสองตัวเลย
โอ้บ่อ้วนดอก
โอ้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
ยอดเลยครับโอ้ย
เอา
เอาว่าแบบนี้ ร้อยห้าสิบ บ่ต้องสั่งเลย
ปักห่าง
เอ้าสองขั้นสอนเลยวะ
แห้งตัว
ติดบ่เด็ด นั่นอ้วนอะไรมาก
นี่แล้ว ตัวใหญ่อยู่แต่มันผอม
วันสองบ่ สองตัวหาง
สอง ปลาทูไปตัวนี้
อ่า
โอ้ปลาทูครับ
อ่าแม่ลูก
โอ้ยทำไมมันมีแต่ผอมๆ
บ่มีเนื้อ
มันปลาท่านปลาหน่อย ปลาหน่อยหลายคัก หืม เสียงยังอ่ะ
โอ้ อ้าปากซูซูมาไหนไหน
อู้
อ๋อปากเงี้ยข้างวะ
โอ้
โอ้ ว่ะ
ใหญ่แต่หัว
อ่าไปไปไหน
ใหญ่ปะ
ได้ตัว
เนาะ ลองดิ
โอเค ตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันมีตัวเข้าเยอะ เยอะมาก แต่ปลานิลมันผอม
<laughs> ผมจริงๆ
ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้าไปข้างในอีกเดินเข้าไปอีกประมาณสักสามร้อยเมตรนะครับ เราไปรอลุ้นตรงนู้นดูว่าจะจะมีมีปลาอะไรเข้าเราอีก ตรงนู้นเราก็ไปลุ้นเราได้ลุ้นหลายอย่างครับมี
ชาโดก็มี
มีชะโดก็มีได้ให้ได้ลุ้นมี
อีโซก
ยี่สกมีสวาย มีปลานิล มันก็เยอะแยะเหมือนกัน ตรงนู้นก็จะเป็นอีกศูนย์รวมเหมือนกัน เราไปลองดูตรงนู้นก่อน ช่วงบ่ายๆ ค่อยมุฟกลับมาที่ช่วงบ่ายๆ ค่อยมุฟกลับมาที่ ช่วงบ่ายๆ ค่อยมุฟกลับมาที่ ไม่เบิร์กโอเคเก็บของไปครับ
ต้องลองต้องลอง
คือด้วยความตั้งใจของเราแต่เช้าแล้วครับเราตั้งใจจะไปนู่น
แต่ไม่มีรถ
แต่เราไม่มีรถขนของ กระมังจะนั่งมา โอ้ตั้งใจมาถึงบ้านแล้วอะ ไหลลงไป
เวลาทั้งวัน
แต่ตรงนี้ก็เข้าดีนะครับใครจะมาใครจะมาตามรอยย้อนรอยผมก็ได้นะ
เอาดีเข้าดี ไอตัวลายมันก็จะดูได้ดูได้อยู่แถวนั้นแหละ
อืม
เผื่อได้รุ่น เพราะว่าเราเคยได้มันตรงนั้น
ไม่ได้
แต่ลำบากถือของหน่อยครับ แต่ถ้ารถมาแล้วเดี๋ยวให้น้าปม เข็นมาส่ง เขามาอย่างอ่ะเขาจะมาหรือเปล่า
ต้องมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็ซื้อแล้ว
ลุงตรงยังหน่อย
เออ
โอ้ยตอนไก่
ยังว่าต้องสองโลยังว่ายัง
สองโลขึ้น
ยังจะกินได้
หมดบ่
โอ้ยกระถิ่มไม่เห็นละผมมึงเอามาน้ำเด้อตัว
เออกล้อง
อืมไปเลย
ได้บ่ล่ะ
ได้
ไปดิไปดิ เอากระเป๋าดิ
อืม
คือบ่ล่ะ ไว้ก็มี แม่นบ่
ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ต่อไปก็รอลุ้นครับ จะมีตัวอะไรมาดึงเบ็ดของเรา วันนี้ มันต้องมีสินะ มันต้องได้สินะ <laughs> มันคือความเชื่อครับความหวังครับ
แม่น
ติดแต่ละผมมาแต่ว่าตัวน้อย ปลาน้อยนะเม็ดโฟมรุดแล้วครับ
บ่เป็นหยังแล้วก็ย่างกลับคือเก่าน่ะล่ะ
<laughs> เวลาเอาไหล <laughs> ติดแล้วไปเลยเอาขึ้นรถ ไม่
มันน้อยจน
น้อยจะบ่สู้
น้อยจนบ่สู้
<laughs>
เอาอีหลีเด้
เว็บเอาลองดูก่อนสักชั่วโมงก็รู้เรื่อง
เอาไว้อยู่บ่ดิ
บ่เอาดอก
ตัวหน่อยโพด
ตัวน้อยโพด
นี่เหรอบ่ เอาวิว น้อยอีหลีแหละ เพื่อนพี่ก็โตน้อย น้อยก็น้อยโพด นี่ครับ ใส่ปลาเค็ม ตรงนั้นกับปลากำลังเข่า เข้าดี แต่รู้สึกว่าจะเป็นตัวน้อย นี่ เก็บอยู่ตัวนี้เก็บอยู่ บ่ได้จักโตบ่
เล่นกับฟัง
ไอ้ตกเตอยู่
เออตกคักตกเนี่ย
ปลาแก้มช้ำครับ
โอ้ตัวใหญ่ล่ะ
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แก้มช้ำ ตัวใหญ่เลย
เอาหรือปล่อย
เอา
ของอร่อยใช่ไหม
ของอร่อย ใส่ยักสามสี่ตัวนี่นะคือปิ่งเที่ยงได้เด่น
เรื่องเหยื่อซื่อๆดอกเห็นบ่ มาเฮ็ดหยังนี่
มาให้รู้
ไม่ให้รู้
มาให้เมื่อย <laughs> อยากกลับอีก
บ่ปั่นน่ะเด้พออยู่น่ะเด้ เดี๋ยวนี้อันนี้เอาขึ้นก็เอาแล้วเด้
เออ
มันก็ยัง บ่บ่หมดเนาะตัวหน่อย
อืม มันมีทางเบิด
ตั้งแต่รุ่นใด ตั้งแต่ตกรุ่นใดรุ่นรู้
นี่ต้องออกแม่ไปลูกอีก้
โอ ยงานแต่งที่ใด
เขย่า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 โอ้โหส่งแหงส่งแหง ได้เก็บว่าโอ้ยได้เก็บอยู่
เก็บจะขายไปแล้วผมว่า
โอ้ได้เก็บอยู่ไหนไม่ได้
มันก็บ่อ้วนมาได้แล้วเนาะ ใจบอกกูมาทำไมวะเนี่ย
อืม
<laughs> มาให้รู้
ยังไงนี่ สิตีลูกอีกวะ <laughs> บ่ตีกับเมื่อ
เมื่อเสร็จแล้ว
ไป
มาให้รู้แล้วก็
เอาให้รู้พี่น้องซ้ำนี่ละ ตียูซี่หามันน้อยหมด ระหว่างที่เราเอาขึ้นมาเราปล่อยเยอะกว่าที่เราเอาอะ เนาะ ก็โอเคสรุปมาให้รู้มาให้ มาให้ดูมาให้เห็นเห็นแล้วก็ ไปเมื่อปลากล้วยมันก็ มวนมวนไปเมื่อ ปลากล้วย
หมายในตำนาน
โอ้ย
มันหมดอายุแล้ว จากปีแล้ว หลายปีดีดักเลยใช่ไหม คนไปกับคนมาก
บอกนี่ใส่ น้ำแตกแล้วแยกทางลงน้ำ
หมุนกล่องกัน
เฮ้ย ทำไผ่ผ้าเห็ด ไปเมื่อผมว่าน่าเตะแก้วกูชิมเลย แก้วกาแฟ